ขอบคุณครับก่อน ที่นี่ที่นี่จะไปใส่
พี่น้อง มาถึงค่ายแล้วครับ ค่ายปุยเมฆพี่น้อง มารับบั้งไฟนำครับ มาถล่ม ปูนครับหาง โอ้ครับ ว่า มาชมครับ ตอนนี้กำลังติดหางครับ นี่ครับ พนักงานมีหลายหลายคนอยู่ครับ แผนกไผแผนกมันนะครับนี่ ค่ายใหญ่ครับ พื้นที่กว้างขวางครับ นี่ครับ คุณพ่อหมานครับ เจ้าของฉบับปุยเมฆแล้วครับนี่ เอาหางเบิดมือแล้วครับ
แต่หางมันเป็น เดือนไกลแล้วนะ
<laughs> มีสองครับ ส่วนของผมมีสองคน แผนกหนึ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบั้งไฟที่อัดไว้แล้วครับ นอนไว้ นี่ครับ ถามคุณพ่อสมานแล้ว บั้งไฟท่อสองอัดไว้ 200 ครับ บ่นะ บ่มีปัญญาสิเอาเงินเขาดอกบ่นะ มันเมื่อย ออเดอร์เขาหลายครับ นี่ที่ 2 นิ้วครึ่งครับ นี่ 3 นิ้วที่อัดไว้แล้วนี่ก็จองไว้เบิดแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าไผสนใจก็ทักมาเลยครับเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับ นี่ท่อสองครึ่งครับ ท่อสองก็มี นี่บล็อก นี่ครับ นี่สองครึ่งครับ นี่ท่อสามพี่น้อง นี่ครับ ท่อสองครึ่งอีก ที่ตั้งๆ นี่ก็ออเดอร์มีเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าใครสนใจก็ทักมาทีหลังได้ครับ นี่ท่อสองครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฟแสนครับ บล็อกของไฟแสนมันตั้งเรียบร้อยแล้วครับ อากาศก็ดีดี มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลย ฝนพี่น้อง เมื่อวานไปจุดมาครับ บ้านนาเยี่ยมครับ 390 น้องภาพเมื่อไกลๆเลยครับนี่ นี่นะครับ ที่ตั้งๆไว้นี่ครับ สนใจทักมาเลยครับนี่ ไฟแสนครับนี่ฐาน ไอ้นี่คือบล็อกครับนี่บล็อกของไฟแสนนี่ ครับผมนี่ สูงครับ บล็อกของไฟ แสนครับของไฟทอ3ครับ นี่ของไฟแสนครับทอหาครับ พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ โอ้ตั้งอาลาดอาลาดอยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับประมาณ7บังครับ กำลังรอลูกค้าแล้วก็มีออเดอร์อยู่ครับ เมื่อวานครับ ไปจุดให้เขามากอะ หน้าฐานผ่านครับ ราคาก็อยู่ที่ เป็นหน้าฐานก็เมื่อวานก็อยู่ที่65 75ครับ ได้390ครับ สนใจถักมาครับไฟแสนไฟ2ทอ2นิ้วทอ3นิ้วครับ2เครื่องก็มี พี่น้อง หาง เป็นลำลามอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผ้าตรงนี้ครับตัวนี้มัดหางแล้วทอ3ครับนี่ นอนทาอยู่ครับนี่ ตัวนี้บ่ใหญ่ ที่มาเอาเป็นบ่
มันเขาของพวกที่จะเก็บ
อ๋อนี่แม่นบ่ทอ3นี่ก็สีทอ3นี่สีเกมเอาบ่
ไม่
6 โมงแรก ไม่ยังตรงนี้ก็ได้หรอกบอกเขากันล่ะ
คือมั่วห้องวะ
เลี้ยงหรือห่วงเองหรอก
รับงานเลยมันบ่ได้ที่ไหน
ไปวิ่งมาหาใจกบก็ได้ตัวนั้นหง
ที่เราอยู่นี่ใส่บังเบิดเลยบ่ลุง
อะ
ที่เราไว้นี่
นี่แล้วนี่บังกำลังเตียงอยู่
บ่
ใส่มื้อนี้ล่ะลูกค้าสิมาเอามื้อนี้ ทั้งกันทั้งหมดเลย
ทอสองนี่มื้อนี้ปล่อยจักบังล่ะ
มื้อนี้ ทอสองที่จักบัง15 16บังบ่
16บัง
16บัง
ที่อัดไว้สิเบิดแล้วติเนาะเบิดแล้ว
แล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วแล้วเลย
โอ้ครับ ทอสองอัดไว้200เบิดไว้ในมื้อนี้แหละเห็นบ่
แม่นมื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้ายแล้วบ่มีอัดอีกเด้อพี่น้อง
มันแล้วแล้วเลยบัด
เหลือแต่ทอสามกับทอสองนิ้วครึ่งบัดนี้แล้วก็ทอบั้งไฟแสนแม่นบ่
อันไฟแสนบัด
สิเอาบั้งไฟแสนอย่างเดียวเพิ่นว่า
ของพอแล้วสองเข้าแล้ว
ทอสองปล่อยปีนี้200ครับ อันเพิ่นสนใจ ได้บ่ล่ะ
ทอสองปีนี้บ่ได้
บ่ได้แล้วแม่นบ่
ปีนี้บ่ได้แล้ว เป็นปีหน้า
ใครสนใจทอสองบ่ได้อะเด้อพี่น้องคันสนใจอะรอปีหน้าเด้อครับเด้อแต่ว่าทอสามทอสองครึ่ง ทอห้ามีบริการเต็มที่ครับ
ทอสองอ่ะ
คนเสียเวลากับทอสองคนน่ะ เมื่อย
เมื่อย
<laughs> เงินมาหลายอยู่หักบ่มี
ปัญญา
บ่มีปัญญาเอา เพิ่นว่า สิบ่ได้บ่ได้ก็อยู่กับ คนนี้แหละครับ
น้องนี่ ลูกน้องอัดให้นำแล้วมัน ยากของไฟใหญ่แล้วก็เฮ็ด
แม่น
อัดของไฟใหญ่ก็ต้องใช้ แรงงาน3คน
ทอสองนี่คนอัดก็ขาดแม่นบ่
แม่น
บ่มีคนอัดบั้งไฟทอสองครับ พอไปขึ้นทอใหญ่บั้งไฟแสนก็ต้องใช้คนงานหลาย
อัด3คน อัดสองเฮ็ดมือหนึ่ง
ไฟแสนนี่อัดมื้อหนึงแล้วบ่
แล้วครับ
บังหนึ่ง
แม่น
ถ้าอัดเต็มที่ได้จักบัง
สองบัง
สองบังครับ โอ้ใช้เวลาเอื้อนเนาะ
สองบังเต็มที่
ลูกขนมยังลูก ขาดบ่ได้ครับนี่พระเอกของช่องครับ น้องมางมาหยังน้องวิมาหยังนี่ มาบั้งไฟโอ้ยแม่นจะว่าเขาจะจูดมื้อนี้บ่ ทำมาอยู่ไสนี่
หนูเอานี่มา
ขนม
ได้หนู แกะ ปูแกะ
น้อง แต่งเรียบร้อยแล้วครับได้บังหนึงครับ เหลือแต่ยัดต่อก็จบแล้วครับ เหลือใส่ต่ออย่างเดียว ท่อสองส่วนนี้สูตรสุดท้ายเด้อครับพี่น้องไผสั่งที่หลังบ่ได้เด้อ เหลือแต่ไผแสนได้บาดนี้
3 3 3 4 มาลงไฟสั่นอีกสี่บัง ก็บังไฟยาวบังหนึ่งเอามือนี้ออกมันแล้วก่อน
ที่ดม เดี๋ยวกูไปหาติ นอนกัน นี่ก่อน มันเรียกมีงานพ่อแล้ว รอกูอยู่ที่เดิม เดี๋ยวกู
ตัวนี้ท่อสองคือกันครับแต่ว่า110บ่ นั่นท่อยาว หมุนหัวครับ กำลัง ตัดหาง
เอาเกียงไว้ผม
เฮ้ยอยากคนบังไฟ
พร้อมจะเดินทางแล้วพี่น้องนี่ครับ มารับไป ใส่ต่อเรียบร้อยแล้วครับปิดตูดปิดหยังเรียบไว้แล้วครับ
เอาถุงมาใส่เอา
พร้อมเดินทางแล้วลูกเอ้ย มาจะไปไก่ลูกจะไปไก่ปิดคลิปให้ปูนี่เร็ว สวัสดีครับเป็นบอลน้องมิกเด้
มีคนแล้วครับ
น้องมิกเด้ เดี๋ยวพ้นแล้วครับ
แม่คนแล้วครับ
พร้อมเดินทางแล้วครับ
ขอเดินทางแล้วครับ
400บ่มีลงครับ
เช้า อยู่โล่งเลยครับ คนเหรอครับ ไม่ก็แบบพี่เนี่ยอุ้ยน้ำผึ้งนี่ น้ำผึ้งอยู่นั่นเหรอ
โอ้ยรังต่อได้นั่น
ฮะ
รังต่อ
หางจอ
เออ
ไม่ยังนั่น
นั่นรังต่อใช่ไหม ต่อมาทำรัง
เอาแล้วทำรัง รังต่อกินได้ไหม
ได้แล้วมันล้างแล้ว
ฮะ
มันมีตัวแล้ว
ไม่มีตัวแล้ว
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เนาะครับเนาะ มารับบั้งไฟครับอยู่ค่าย ปุยเมฆเขานี่นะครับ พี่นาหรือต่อไปนี่บ่มีแล้วเด้อครับมื้อนี้เป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วครับนี่ทอ2ครับ เพิ่นเลิกเพิ่นเศร้าผลิตแล้วครับ
เอาจะเสร็จแล้วครับ
เพิ่นสิเอาแต่พุ่นแล้วครับใกล้ๆพุ่นแล้วครับพุ่น
เสร็จแล้วก็จะเป็นฝักแดงแล้วครับ
ไว้แสนครับทอหา
อันนี้ดิ
พบกันคลิปหน้าครับผม